รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะไหมคะ
เอ้ยเต็มไปหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะแต่เสื้อปู่โจสีแดง
มี รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะ รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะ
ปู่
ค่ะ
เอ้ยกลัวปู่เหนื่อย
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ กลัวแต่ปู่จะเหนื่อยนะปู่ทำความสะอาดถนนก่อนโอเค
ไม่ใช่ของจริงอันนี้ของปลอม
โอเค อ๋อของปลอม
อันนี้ของปลอมเหมือน
ปลาดาวใช่ไหมลูก เลย
เอ้ยเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเอ้ยใต้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาปู่ต้องเอาใบไม้ออกให้ปู่เลย เยอะไหม
เยอะ
เยอะหมดยัง
หมดแล้วเอ้ยแกะออกแล้ว
นะเก่งยัง รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะทางส่วนบุคคลนะครับยกให้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำ <laughs> เพราะว่าวิ่งกันอย่างเดียว ครับเราก็มาตัด เพราะเราก็เข้าออกบ่อยเนาะปู่ต้องเอาใบไม้ออกให้ปู่เลย เยอะไหม
เยอะ
เยอะหมดยัง
หมดแล้วเอ้ยแกะออกแล้ว
นะเก่งยัง
ใช่ ปู่เจอได้ปลาดาวด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออไปตกปลาตามมา
เลย
เออเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเออได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาเลย
เออเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเออได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมา
ไม่ใช่ของจริงอันนี้ของปลอม
โอเค อ๋อของปลอม
อันนี้ของปลอมเหมือน
ปลาดาวใช่ไหมลูก ปู่ต้องเอาใบไม้ออกให้ปู่เลย เยอะไหม
เยอะ
เยอะหมดยัง
หมดแล้วเออแกะออกแล้ว
นะเก่งยังให้หนูเล่น
ย่านาง
ย่านางเหรอ
ใช่แต่เอยเป็นคนซื้อมา ปู ถ้าแบบยกมาเหรอ
ปู่เหนื่อยไงปู่ได้ปลาดาวมาด้วยวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมโคราช
ของปลอม ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม
วันนี้มีแต่มาถูก เออเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเออได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมา
อยากให้ปู่เอาออกเอง
ทำไมอ่ะ ไหนบอกอะไรด้วย โอ้ไม่รู้ภาษาจังเลยน่ารักมากเลย
ปูอะไรไม่ติดอ่ะ
ฮะ
อะไรไม่ติดอ่ะ
อะไรติดปู่อ่ะ
ปู ต้นไม้มันติด
เอาใบไม้ไม่เอาออกให้ปู่เหรอได้ปลาดาวมาด้วยวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมโคราช
ขอปอ ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม
วันนี้มีแต่มาถูก
ไหมคะ
เอ้ยติดไปหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะแต่เสื้อปู่โจสีแดง
มี <laughs> วันนี้ก็มาทำทางนิดนึงนะครับลก กิ่งมันยื่นออกมานะครับอันนี้ก็เป็นทาง
ต้นไม้ไม่ติดหลังปู
ขา
เอ้ยปูเหนื่อย
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ กลัวแต่ปู่จะเหนื่อยนะครับปู่ทำความสะอาดถนนก่อนโอเคทางส่วนบุคคลนะครับยกให้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำ
ปูครับ
<laughs> ก็วิ่งกันอย่างเดียว ครับเราก็มาตัด เพราะเราก็เข้าออกบ่อยเนาะใจมากเลย รักปู่ไหม
ปู รัก
รักปู่เหรอ
รัก
เป็นห่วงปู่จะไม่เอาน้ำให้ปู่
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะครับ
เอ้ยกลัวปู่เจ้าเหนื่อย
อ๋อกลัวปู่จะเหนื่อยเลย
เอ้ยเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเอ้ยได้ปลาดาว
เนี่ยได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาเลย
เอ้ยเจ็บนิดนึง
โอเค
เจอเอ้ยได้ปลาดาว
เนี่ยได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมา
กัน
นะปลาดาวเหรอ
ใช่ ใช่ปลาดาวของป
หนูกินน้ำไหม หนูกินน้ำไหม ร้อนเหมือนกันใช่ไหม
อยากให้ปู่เอาออกเอง
ทำไมอ่ะ ไหนบอกรัก มาทำความสะอาดนะครับ นิดหน่อยนะครับกันมันโดนกระจกมีด้วยเหรอ
ใช่ข้างหลังอ่ะ
มีเหรอ
เฮ้ยอะไรต้องมีด้วยอ่ะ
ออกยัง อ
มาแป๊บนึง
อกให้ปู่ด้วย
ปุกครับ
ทางส่วนบุคคลนะครับยกให้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำ <laughs> ก็วิ่งกันอย่างเดียว ครับเราก็มาตัด เพราะเราก็เข้าออกบ่อยเนาะ รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะได้ปลาดาวมาด้วยวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมโคราช
ขอปอ ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม
วันนี้มีแต่มาถูก ไปตักปลามาเนี่ย
เนี่ย
ปลาดาว
อันนี้เอาน้ำให้ปู่ใช่ไหม
ใช่
กลัวปู่จะเหนื่อยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณค่ะนะครับ วันนี้ก็ปู่ต้องเอาใบไม้ออกให้ปู่เลย
เอ้ย
เยอะไหม
เยอะ
เยอะหมดยัง
หมดแล้วแกะออกแล้ว
นะเก่งยังมีปลาด้วย
นี่ มีปลาดาวปลาดาวสีเหลือง
ปลาดาวเหรอ สีเหลืองปลาดาวของเล่น
ใช่ ใช่ปลาดาวของเล่นไปตักปลา
บอกไม ม่ใช่ของจริงใช่ไหม
อยากให้ปู่เอาออกเอง
ทำไมอ่ะ ไหนบอกแล้ว
อยากให้ปู่เอาออกเอง
ทำไมอ่ะ ไหนบอกแล้วมาต้นข่อยหมดยังลูก
หมดแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
วันนี้เอ้ยได้ปลาตามมาปลาตามได้
เหมือนเดิมครับมา
เอ้ยได้ปลาดาวด้วยนะเอ้ยได้ปลาดาวด้วยนะ
ทำความสะอาดนะครับถนน นะครับถนนเรายกให้แล้วมันรก เราก็ต้องมาตัดเองครับ เพราะว่าเป็นถนนบ้านเราให้หนูเล่น
ย่านาง
ย่านางเหรอ
ใช่แต่เอ้ยเป็นคนซื้อมา ปู ถ้าแบบยกมาเหรอ
ปูเหนื่อยไง รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่เยอะได้ปลาดาวมาด้วยวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมโคราช
ขอปอ ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม
วันนี้มีแต่มาถูก
ไหมคะ
เอ้ยติดไปหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะแต่เสื้อปู่โจสีแดงย่านาง
มี ให้หนูเล่น ย่านางเหรอ
ใช่แต่เอ้ยเป็นคนซื้อมา ปู ถ้าแบบยกมาเหรอ
ปูเหนื่อยไง
ใช่ ปู่เจอได้ปลาดาวด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไปตกปลาตามมา
ที่ รถใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะถูกระจกเพราะว่ามีหนามด้วยนะครับ มีหนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว แต่ตัดออกแล้วครับไม่ยื่นออกมาต้นข่อยหมดยังลูก
หมดแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
วันนี้เอ้ยได้ปลาตามมาปลาตาม
โอ้ วันนี้ก็มาทำทางนิดนึงนะครับลก กิ่งมันยื่นออกมานะครับอันนี้ก็เป็นทาง
ต้นไม้ไม่ติดหลัง
กำลังใจดีๆนะครับเนาะ เหนื่อยๆงานมาก็เห็นหลาน ก็มีความสุขแล้วครับเพื่อนๆมาทำความสะอาดนะครับ นิดหน่อยนะครับกันมันโดนกระจกไงด้วย โอ้ไม่รู้ภาษาจังเลยน่ารักมากเลย
ปูอะไรไม่ติดอ่ะ
ฮะ
อะไรไม่ติดอ่ะ
อะไรติดปู่อ่ะ
ปู ต้นไม้ไม่ติด
เอาใบไม้ไม่เอาออกให้ปู่เหรอ
ปู
คะ
เอ้ยกลัวปูเหนื่อย
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ กลัวแต่ปู่จะเหนื่อยนะปู่ทำความสะอาดถนนก่อนโอเค
ใช่ ปูเจอได้ปลาดาวด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไปตกปลาตามมา
ที่มาทำความสะอาดนะครับ นิดหน่อยนะครับกันมันโดนกระจกไหมคะ
เอ้ยติดไปหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะแต่เสื้อปู่โจสีแดงอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ข้างหลังอ่ะ
มีเหรอ
เฮ้ยอะไรต้องมีด้วยอ่ะ
ออกยัง
มาเป็นนึง
อ อกให้ปู่ด้วย เลย
เอ้ยเจ็บนิดนึง
โอเค
จะเอ้ยได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาคะ
เอ้ยติดไปหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะแต่เสื้อปู่โจสีแดง
มี เลย
เอ้ยเจ็บนิดนึง
โอเค
จะเอ้ยได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาเลย
เจ็บนิดนึง
โอเค
เจอได้ปลาดาว
นี่ได้ปลาดาวของปลอม
ใช่สีเหลือง
ใครซื้อมาให้เล่น ใครซื้อมาปูต้องเอาใบไม้ออกให้ปูเลย เยอะไหม
เยอะ
เยอะหมดยัง
หมดแล้วแกะออกแล้ว
นะเก่งยังเหมือนเดิมครับมา
ใช่
ทำความสะอาดนะครับถนน
ได้ปลาดาวด้วยนะ ได้ปลาดาวด้วยนะ
นะครับถนนเรายกให้แล้วมันรก เราก็ต้องมาตัดเองครับ เพราะว่าเป็นถนนบ้านเรา
ไม่ใช่ของจริงอันนี้ของปลอม
โอเค โอ้ของปลอม
อันนี้ของปลอมเหมือนปู
ปลาดาวใช่ไหมลูก ค่ะ
กลัวปูเหนื่อย
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ กลัวแต่ปู่จะเหนื่อยนะปู่ทำความสะอาดถนนก่อนโอเค <laughs> ปู่ทำได้หญ้าอยู่ไง เดี๋ยวร้อนเหรอ ร้อนมือหรือเย็นมือ
ยิน เจอกัน
นะปลาดาวเหรอ
ใช่
หนูกินน้ำไหม
ปลาดาวของปลอม
หนูกินน้ำไหม ร้อนเหมือนกันใช่ไหม มีด้วยเหรอ
ใช่ข้างหลังอ่ะ
มีเหรอ
เฮ้ยอะไรต้องมีด้วยอ่ะ
ออก